ปี สองพันหนึ่งร้อย
กลับเข้าสู่เจาะลึกไทย Inside Thailand แล้วครับ ไปกันที่สาระของประเทศจริงๆกันสักเรื่องดีกว่า
อืม
บางเรื่องก็จะไปเสียเวลามันมากเลยมันก็
อืม
เคลื่อนไปตามครรลองของมันนะครับมันมีกลไกกระบวนการจัดการตัวมันเองอยู่
ใช่
มากันที่เรื่องนี้ดีกว่าอย่างที่รู้กันนะครับ มันได้เกิดการระบาดของโรคที่เรียกว่าโรคเมอร์
โรคเมอร์หรือโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลางนะคะ
โรคเมอร์สนะครับนะครับนะครับจุดเริ่มต้นตะวันออกกลาง
โรคเมอร์ ค่ะ ค่ะ
และประเทศที่เป็นศูนย์กลางของการระบาดก่อนหน้านี้ก็คือซาอุดิอาระเบีย
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่ามันลามมาถึงประเทศเอเชีย
อืมภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช่
ไปเจอที่เกาหลีไปเจอที่เกาหลี
ค่ะ เกาหลีใต้
น่าตกใจนะไปเจอที่เกาหลี
ค่ะ
ทั้งๆที่เป็นประเทศที่มีระบบการสาธารณสุขที่ค่อนข้าง ค่อนข้างดี
อยู่ในระดับสูงเหมือนกันนะคะใช่ค่ะ
ค่อนข้างดีแม้กันนั้นนะนะ มันระบาดเข้าไปในประเทศเกาหลีใต้
ใช่
ล่าสุดนั้นตายกี่
สิบแล้ว
ติดเชื้อ
ติดเชื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วก็เฝ้าจับตาดูอีกเกือบเกือบ สามพัน ค่ะ
ขณะเดียวกันก็จะมี คนเกาหลีประมาณ สี่พัน คน เดินทางมาเยือนประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมทางการแพทย์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่เมืองทองธานี
ใช่ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ สิบสองถึงสิบสี่มิถุนายน
เขาจะมาวันนี้หลายคนจึงกังจึงกังวลว่าจะเอาอะไรเข้าประเทศไทย ด้วยหรือไม่แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะเหนือสิ่งอื่นใดนะ
ค่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดนะคือคือตอนนี้สถานการณ์ระบาดในเกาหลีเนี่ยมันรุนแรงเป็นอันดับสองของโลกจะเป็นรองก็แค่ซาอุดิอาระเบีย
อืม ซาอุ
น่าตกใจเขาบอกว่าที่ที่จีนที่ไต้หวันและที่ฮ่องกงก็
ก็มีการเริ่ม
เริ่ม เริ่มเริ่มเจอ
ใช่ค่ะ มีเริ่มเจอที่ฮ่องกงนะคะแล้วก็จีนกำลังจับตาดูอยู่ด้วย
เริ่มเจอ เริ่มเจอคนติดเชื้อ
ใช่ค่ะ ประเทศจีนด้วยนะคะ
น่ากลัว
เพราะมีคนจากเกาหลีเดินทางไปฮ่องกงแล้วข้ามไปเซินเจิ้นนะคะ
มันเป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ไวรัสเมอร์ค่ะ
มันก็คือคล้ายๆกับ ไข้หวัดนั่นแหละ
อืม
แต่เป็นไข้หวัดพันธุ์พิสดารเนี่ยนะพันธุ์ตะวันออกกลาง
ค่ะ ค่ะ
พูดกันอย่างนั้นเถอะมันเป็นไวรัสนะครับ ได้ข่าวว่าในวันสองวันเนี่ยจะมีการเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อ สองพัน
ห้าร้อยยี่สิบสาม
ห้าร้อยยี่สิบสาม ออกประกาศให้
ใช่ค่ะ เป็นโรคติดต่ออันตรายนะคะ อันดับที่เจ็ด
โรคติดต่ออันตรายอ่ะ
ใช่ค่ะ เป็นโรคติดต่ออันตรายลำดับที่เจ็ดที่มีการประกาศไปก่อนหน้านี้หกแล้ว อันนี้เป็นระดับที่เจ็ดค่ะ
อ๋อครับ ครับนั่นหมายความว่าจะมีอำนาจตามกฎหมายเนี่ยรองรับปฏิบัติการใดๆของเจ้าที่สาธารณสุข
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จะ
ในการ ที่จะคุมเข้มทั่วประเทศเลยนะครับ
ดูแล สั่งให้มีการกักตัวคนที่ต้องสงสัยว่าจะติดเชื้ออะไรต่างๆได้ด้วย นี่ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้สะดวกขึ้นนะคะ
อือฮึอือฮึ
เพราะมีกฎหมายออกมารองรับนะคะ แล้วก็ป้องกันการระบาดในบ้านเราด้วยนะคะ เป็นหนึ่งในวิธีการค่ะ
เมื่อสองวันก่อน คนตกใจ ไปเจอคนคนหนึ่งแต่เชียงใหม่สงสัยกันว่าจะติดเชื้อเมอร์สแต่ในที่สุด
ค่ะ อืม ไม่พบ
ก็เป็นแค่ไข้หวัดใหญ่ธรรมดาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็โล่งอกกันไปนะ ไม่พบสักรายนี้ก็ยังโล่งอกอยู่ถ้าเจอสักรายหนึ่งประเทศไทยเราก็จะหวาดผวากันไปนะคะ
จะว่ากันไปแล้วนะ ประเทศไทยเนี่ยเคยมีประสบการณ์เรื่องโรคติดต่อประเภทพันธุ์อย่างเนี้ย
อืม
ติดต่อผ่านระบบ ทางเดินหายใจผ่าน
ตอนโรคซาร์ป่ะ
สารคัดหลั่งผ่านอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซาหวัดนก
ใช่
หวัดหมู
เนี่ยโรคร้ายๆแรงๆอันตรายที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเราก็เคยมีมาตรการในการรองรับมาแล้ว
จำได้ไหม ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งนะคะที่เราจะประกาศให้เป็นโรคติดต่ออันตรายนะคะสำหรับโรคเมอร์นะคะ
เรากำลังต่อสายไปที่กระทรวงสาธารณสุขกันนะฮะ
ใช่ค่ะพยายามที่จะพูดคุยความคืบหน้าเรื่องนี้กับทางรักษาการนะคะปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
อืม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 
เดี๋ยวลองพยายามต่อสายนิดนึงจริงเรานัดหมายกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะ
อืม
เดี๋ยวสักครู่นะฮะ
จะไปติดอะไรด่วนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ผมไม่ทราบอาจจะถูกเรียกประชุมด่วนไหมเพราะว่ามันก็เริ่มที่จะซีเรียสกันแล้ว
ค่ะ อืม ใช่ค่ะเพราะวันนี้ต้องรับมือกับสถานการณ์ ใช่โดยเฉพาะวันนี้มีชาวเกาหลีเดินทางเข้าประเทศไทยอีก สี่พัน คนหลายคนก็อาจจะต้องเฝ้าระวังจับตาดูนะคะ
อืม อะไรก็ไม่เท่ากับแรงทางด้านจิตวิทยา
อันนี้สำคัญมากนะคะอันนี้เป็นสำคัญมาก
จะทำอย่างไรไม่ให้ผู้คนตระหนกเกาหลีเข้าไทย
แตกตื่น
สี่พัน คน สิบสอง มิถุนา
อืม
จะเอาอะไรเข้าประเทศไทยมาด้วยหรือไม่
คือแค่รู้ข่าวแบบนี้คนไทยหลายคนก็อาจจะตกใจละเอ๊ะเขาจะพาอะไรเข้ามาหรือเปล่า
เอ๊ะแต่ว่า เขาบอกว่ายังมีคนไทยบางกลุ่มนะ
เขายังไปเที่ยวเหรอ
ไม่กลัวตาย
ไปเที่ยวเกาหลีเหรอคะ
เสียดายเงิน ไม่เลื่อน
อืม
ไม่เลื่อนโปรแกรม
อืมเหรอ
อยากจะไปเที่ยว
มั่นใจสุขภาพตัวเอง
ผมก็ไม่ทราบ
อืม
เอาละครับไปกันที่ คุณหมอสุรเชษฐ์สถิตนิรามัยรักษาการปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอฮะ
สวัสดีค่ะคุณหมอสุรเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณดนัยครับกับคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับคุณหมอครับ จะเสนอให้ท่านรัฐมนตรีเซ็นประกาศให้เป็นโรคติดต่อร้ายแรงภายในวันนี้เลยไหมครับคุณหมอครับ
เอ่อเข้าใจว่าทางขั้นตอนกฎหมายก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่า
อ๋อเสร็จแล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าคงจะเสนอให้ท่านลงนามนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา
รอ
อ๋อครับอือฮึ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ในคนนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามครับ
อือฮึ โอเค
ค่ะ
ซึ่งพอประกาศไปแล้วก็แปลว่า เราก็จะมีมาตรการบางเรื่องสำหรับ
อือฮึ
ผู้ป่วยบางคนในการ
ครับ ครับ ครับ
เขาเรียกว่าจำกัดสิทธิเสรีภาพบางอย่างนะครับ
โอเค
อืม
ครับครับที่นี้
ซึ่งในทั่วโลกเขาก็ทำกันครับ
ครับครับที่นี้ที่นี้ตามขั้นตอนกฎหมายอย่างช้าสุดนะครับไปจนกระทั่งถึงประกาศในราชกิจจานับจากวันนี้ไปสักสามวันได้ไหมครับประมาณ
ค่ะ
ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะเกินนั้นนะครับสามวัน
ไม่เกินสามวัน
ไม่เกิน
ถึงห้าวันนะครับ
สูงสุดนะสองถึงสามวันประมาณนั้นนะครับ
ขนาดนั้นนะครับ
อืมอืมหลังจากนั้นก็จะ action คือเรื่องของเรื่องที่ต้องกราบเรียนดังนี้นั้นนะครับเอ่อคนไทยขี้ตกใจนะฮะได้ข่าวว่าจะมีเกาหลี เดินทางเข้าประเทศไทย
มาไทย
สิบสองมิถุนายน
<laughs>
สี่พัน คนหลายคนก็เกิดวิตกจริตเอาอะไรเข้าประเทศไทยมาด้วยหรือไม่
เออกลัวจะพาเชื้อเมอร์
หลายคนอยากเห็นมาตรการ
ต้อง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 เรียนอย่างนี้ครับต้องเรียนอย่างนี้นะฮะมีมาตรการครับแต่ผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะ
ฮะ ฮะ ครับครับครับ
ค่ะอย่างไรบ้างคะ
รังโรคของโรคนี้นะครับในตะวันออกกลางมีมากกว่าเยอะๆเลยครับ
อืม
อ๋อค่ะ
แต่เนื่องจากคนไทยเราไปเกาหลีมากกว่าตะวันออกกลางหรือว่าไปตะวันออกก็อย่างมากแค่ไปเปลี่ยนเครื่องบิน
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ไปเที่ยวในตะวันออกกลาง
ครับ
น้อยอืม
จริงๆน้อยนะครับไป
ครับ
ใช่ค่ะ
จอร์แดนบ้างไปซาอุดิอาระเบียบ้างนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
เราก็เลยไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้น
อืม
อือฮึ
และโรคนี้มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วนะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ๋อ
ระบาดในตะวันออกกลางตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับทั่วโลกนับตั้งแต่เรามีโรคนี้ขึ้นมาเมื่อวินิจฉัยครั้งแรกในซาอุดิอาระเบียแต่เรา tester ย้อนหลังไปประเทศจอร์แดนเป็นประเทศแรกที่มีโรคนี้นะครับ
อืม
อ๋อจอร์แดน
นับจนปัจจุบันสามปีครึ่งนะครับ
ฮ่าฮ่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะอยู่ในซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับก็จอร์แดน
ค่ะ
อืมอ๋อ
เล็กน้อยแล้วก็ในประเทศที่มีความสัมพันธ์กับทางตะวันออกกลางไปส่วนใหญ่เป็นยุโรปตะวันตกและก็ยุโรปตะวันออกนะครับ
อืม ค่ะ
อืมครับ
และในเอเชียก็มีห้าประเทศไปแล้วที่เคยแพร่โรคนี้มานะครับในฟิลิปปินส์ก็มีมาแล้วสองรายแต่ไม่แพร่ระบาดมากเท่าเกาหลีนะครับ
ครับ
อืม
ในเอเชียมีห้าประเทศรวมแล้วยี่สิบเอ็ดประเทศนับ
อือฮึ
ค่ะ
ตั้งแต่ห้าห้าถึงปัจจุบันสามปีครึ่งนะครับ
ค่ะเป็นไงคะสถานการณ์
อือฮึ
มี หนึ่งพันสองร้อย กว่ารายครับ
พันสองร้อยกว่าราย
อัตราตายเฉลี่ย
ที่
ทั่วทั่วโลกหรือว่าอย่างไรฮะ
ยี่สิบเอ็ดประเทศสามปีครึ่งรวมกันนะครับ
ยี่สิบเอ็ดประเทศ อืม
ค่ะ
แสดงว่าโรคนี้ อันตรายครับเพราะตาย สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
อีโบลาตาย ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่ทั่วไป
ครับ ครับ
ตาย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืมค่ะ
อือฮึอือฮึ
แต่ไข้หวัดใหญ่ปีเดียวของปีไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ปีสองพัน
ครับ
สองศูนย์ศูนย์เก้าเรียกสายสองพันเก้านะครับ
ครับ ครับ
ปีเดียวแพร่โรคไปร้อยกว่าล้านคนทั่วโลก
อืม
อืมค่ะ
ครับ
แต่อัตราตาย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
ในแต่ละปีในอเมริกาจะมีคนเสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่ประมาณ สามหมื่น คน
โอ้โห
เพราะไข้หวัดใหญ่เป็น
ครับ
โอ้ไข้หวัดใหญ่นะ
โรคในประเทศคนหนาวๆฮะ
อืมครับ
ค่ะ
บ้านเราก็มีครับ
ครับ
ขณะนี้เราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทั่วๆไปที่มีอัตราตาย ศูนย์จุดหนึ่ง ในกลุ่มเสี่ยงกลุ่มคนแก่
ครับ
เพราะคนแข็งแรงทั่วไปอย่างคุณดนัยแข็งแรงอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เป็นถึงแม้ไม่ฉีดวัคซีนก็อาจจะไม่ได้เป็น
ครับ
อ๋อ ถ้ายังแข็งแรงอยู่
ก็คือแบบว่า
อืม
ถึงเป็นก็ไม่ตาย
อืม
คนที่ตาย
ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นโรคไตโรคมะเร็งอายุสับสน
อ๋อ
อ๋อมีโรคเรื้อรัง
ทุกคนนะครับ
อ๋อมัน
อยู่ด้วยอืม
และหรือไม่มีโรคใดๆก็ตามแต่เกินหกสิบปีแล้วก็ฉีดด้วยครับ
อือฮึ ครับอืม
ค่ะ
อันนั้นอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราทำกันมาใน
โอเค
อืม
ประเทศไทยปกติและฉีดฟรีนะครับไข้หวัดใหญ่
ครับ อือฮึอือฮึ
อืม
นะครับ
ครับ
แต่โรคนี้โรคเมอร์เป็นเชื้อไวรัสที่ปัจจุบันไม่มีวัคซีนนะครับ
ยังไม่มีวัคซีน
ไม่มีวัคซีนทั่วโลกครับ
หมายความว่าถ้ารับเชื้อเข้าไปก็รักษากันตามอาการ
รักษาเขาเรียก supportive treatment
อื
อื
ม
ประคับประคองหายใจไม่ออกก็ใส่เครื่องช่วยหายใจ
อ๋อตามอาการนะ
อ๋อประคับคอก็คือตามอาการ
นะ กินไม่ได้ก็ให้สารน้ำสารอาหาร
อืม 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 ได้แค่ตามอาการ
ทางสายยาง
ขาดเอขาด
นะ
อืม
อิเล็กโทรไลต์ก็ขาดแล้วให้ร่างกายเขาก็ขจัดออกไป
อืม
อืม
ครับ
อัตราตายคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ตายสามสิบเปอร์เซ็นต์อืม
แต่ คุณดนัยค่อยๆฟังนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
หลักคณิตศาสตร์ทั่วๆไปเนี่ย
อือฮึ
เนื่องจากในตะวันออกกลางเหล่านั้นเป็นประเทศที่
ครับ
ในระยะแรกๆปี ห้าสิบห้า สิบหก เนี่ย
อือฮึ
ประเทศเหล่านั้นอาจจะรายงานน้อยกว่าหน่อยหนึ่ง
อ๋อครับ
หรือไม่ค่อยจะไปค้นหาผู้สัมผัสโรคเท่าไหร่นะ
ครับ
อืม
เพราะระบบเขายังไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนประเทศเกาหลีหรือประเทศเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ครั้งนี้เกาหลี
อืม
ตัวเลขถึงเมื่อวานตอนบ่าย
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสองรายตายสิบราย
หนึ่งร้อยยี่สิบสองราย
ค่ะ อืม
ตายสิบราย
ตายสิบราย
ค่ะ
แต่คาดว่ามีคนที่หนักๆอยู่ใน
อืม
ไอ ซี ยู อีกหลายคน
อืมครับ
ถ้าเข้าใจว่าได้ถ้าสมมติว่าจบแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสองคนที่วินิจฉัยแล้ววันนี้เนี่ย
ครับ
เขาไปเกิดจากการไป active finding ไปค้นหาเชิงรุกในผู้สัมผัสโรค
อืม ครับ
จึงมีอาการของคนที่ป่วยเบาๆอาจจะมีเสียชีวิต
ครับ
อืม
มากกว่าสิบคน
ค่ะ
อืม
เฉลี่ยแล้วก็ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมไม่ถึงยี่สิบ
สูงสุดนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่เนื่องจากเขาค้นหาไงฮะพยายามจะควบคุมโรค
อืม ระบบเขาดี
และวันนี้ประเทศเกาหลีระบบเขาดีครับ
อืม ระบบเขาดีข้อมูลเขาจึงครบถ้วน
ครับ คนเกาหลีสปิริตค่อนข้างสูงนะครับ
อืมครับ
แต่ว่าเขาก็ค้นหานะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย
ครับ
โรคของเขาแพร่ไป เกือบทุกมุมของแผนที่ประเทศเกาหลีฮะ
โอ้โห
อืมกระจายไปทั่วแล้ว
ไปทั่วประเทศแล้วเหรอฮะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เอ่อไม่ไม่ไม่ทั้งทั่วประเทศแต่เอาแผนที่มาดูเหนือก็เป็นซังกรุงโซลทางด้านตะวันตกใช่ไหมครับ
อือหือ อือหือ ครับ
อืมกระจาย
เอ่อปูซานทางเมืองใหญ่ทางใต้
ครับ
ค่ะ
เมืองแดจองเมืองเปียน
อืม
อืม
เต็กอะไรผมอาจจะอ่านผิดนะครับแล้วก็
โอเคครับครับ
ค่ะ
ไปหลายๆเมืองนะครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างหลายหลายจังหวัดครับ
เอ๊ะมัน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 ไปทุกภาคได้อย่างไรครับคุณหมอครับ
เชื้อมันเร็วครับ
มันไปทางอากาศนี่เหรอฮะ
รับเชื้อวันนี้ไม่มีอากาศเอ้าไม่ใช่ครับ
หรือกันหรือคนที่ติดเชื้อเดินทาง
ไอ จาม
อืม
อ๋อ
ในระยะหนึ่งถึงสองเมตรแล้วเราได้ฝุ่นเราได้ ละอองที่ไอจามออกมา
อ๋อครับ
ค่ะ
มันจะมีสารคัดหลั่งอยู่นะอืม
นะหรือ ใช่ครับไอจามละอองฝอยๆพวกนี้ไอจามออกมาเนี่ยนะครับ
อืม อืม
หรือไอจามไปไปติดอยู่บนเบาะ
ครับ
ติดอยู่บนราวรถเมล์ราวรถไฟใต้ดิน
ครับ
แล้วเราก็เอามือไปจับ
ครับ
อ๋อเชื้อมันก็เข้า
พอเราเอามือไปจับ แล้วเราไปขยี้จมูกขยี้
อืม
ครับ
ตา
ครับ
หยิบอาหารเข้าปากแล้วผมไม่เอานิ้วเราไป
อ๋อครับ
มันเลยเข้าสู่ร่างกายได้
ดูดนิ้วในปากนะครับ
ครับครับ
จากสัมผัสใช่ไหม
ทางเยื่อเมือกที่เปียกๆครับตา
อ๋อ
อือหือ
จมูก
ค่ะ
ปาก
ครับ
หรือเราไปฉี่เราไปจับอวัยวะเพศ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจึงแนะนำว่าทุกคน
อืม
มีไข้ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดาต้องทำเป็นนิสัย
ครับ
ใส่ผ้าปิดจมูกเวลาไอจามเป็น
อืม
ครับ
จะได้ไม่แพร่อืม
ความรับผิดชอบต่อสังคมซึ่งจะไม่แพร่ให้ญาติเราลูก
ครับ
อืม
เราเพื่อนร่วมงานเรา
หรือคนอื่น
ครับ โอ้โหฟังดู
แม้เป็นโรคอื่นๆก็ตามนะครับ
โอเคโอเคฟังดูน่ากลัวนะคุณหมอเอ้คุณหมอฮะในเอเชียเนี่ย
ๆค่ะ
เคยมีประวัติการระบาดหรือกำลัง
ไม่ระบาดครับเขายังควบคุมได้
กำลังระบาด
อืม
ในเอเชียที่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 มีสักกี่ประเทศและในเอเชียทั้งหมดเลยนะ
ฟิลิป ห้าประเทศครับ
ห้าประเทศมีฟิลิปปินส์อ่า
ฟิลิปปินส์ก็มีสองรายแล้วก็ไม่เกิดโรคต่อ
อ๋อสองรายแล้วก็ประเทศที่สอง
ค่ะฟิลิปปินส์สองราย
ประเทศที่สองผมจำไม่ได้มาเลเซียสักรายหนึ่งสองรายเพราะ
อืม
มาเลเซียเนี่ยไปพิธีฮัจญ์เยอะเป็นมุสลิม
อ๋ออ๋อห้าห้า
อ๋อเข้าไปตะวันออกกลางอืม
คนไทย
อ่า
ไปพิธีฮัจญ์เรามีโควต้านะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ปีหนึ่งเฉลี่ยหนึ่งหมื่นห้าร้อยคน
อือหืออือหืออือหือ
อืม
แล้วไปพิธีอุมเราะห์คือไป
ครับ
ปฏิบัติศาสนกิจแสวงบุญที่นอกฤดูกาลเมกกะนะครับ
ครับ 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 ครับครับ
ฤดูกาลพิธีฮัจญ์เราจะเริ่มประมาณต้นสิงหานะครับ
ครับครับ
ในสามปีที่ผ่านมาปีนี้เป็นปีที่สี่ที่คนไทยไปพิธีฮัจญ์นะครับปีละหนึ่งหมื่นราย
อือหือ
เราได้ทำเชิงรุกนะครับ
อือหือ
เราประชุมบริษัทที่นำพาไป
ครับ
และเราให้ติดรายชื่อและติดตามฉีดวัคซีนทุกคน
อืม ครับ
อืม
วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับไม่ได้ป้องกันโรคเมอร์นะครับโรคเมอร์ไม่มีวัคซีนนะครับ
ค่ะ ป้องกันไข้หวัดใหญ่
ครับ
ป้องกันไข้เหลือง
ไปก่อน
Yellow Fever
อืม
ครับ
ค่ะ
และให้คำแนะนำถ้าหากว่าไม่ฉีดวัคซีนตัวนี้
อืม อืม
ไม่วีซาอุไม่ให้วีซ่า
โอเค
นะครับ
โอเคโอเค
และ เราส่งหน่วยแพทย์ไทยไปที่เมืองเมดินะกับเมืองเมกกะ
เราไปตรวจกันที่นั่นเลย
เพื่อ แต่คนไทยโดยเฉพาะ
โอเค
อืม
เพราะผู้
อืม
ผู้แสวงบุญชาวมุสลิมที่ไปส่วนใหญ่มีอายุมากๆและ
ครับ อืม
อืม
มักจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ครับครับครับ
อืมค่ะ
ทุกปีคนที่ไปแสวงบุญก็ไปเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บของตัวเอง
อืม
อืม
เพราะไปอยู่ในท่ามกลางในพิธีที่คนเยอะจริงๆแล้วตาม
ครับ โอเค
ค่ะ
ตามอากาศก็เปลี่ยนสถานที่ก็เปลี่ยน
โอเคโอเค โอเค
อืม
นะครับและกลับมา
ครับ
เรายังเฝ้าติดตามว่าใครมีไข้มาบ้าง
โอเค ครับ
ปีหนึ่งไปหมื่นคนเฉลี่ยมีไข้ห้าหกสิบคนครับ
ครับ
เราติดตามและตรวจเชื้อเมอร์ทุกคน
ไม่เจอ
ในรอบสามปีที่ผ่านมาห้าห้าหกเจ็ดยังไม่พบแม้แต่รายเดียว
ห้าห้าหกห้าเจ็ด
ค่ะ
ต้องวัดดวงกันปีห้าแปดจะเจอหรือไม่เจอตั้งไว้เป็นประเด็นก่อนนะครับที่นี่ย้อนกลับมา
ใช่ครับ
ย้อนกลับมาตรงนี้ครับการระบาดมันไปเร็วเหลือเกินนะนะทีนี้ทีนี้ทีนี้ในส่วนของมาตรการหลังการประกาศเป็นโรคติดต่อร้ายแรง ลำดับที่เจ็ดนะครับมาตรการดังว่านั้นจะออกมาอย่างไรบ้างครับ
มาตรการอันนี้อันนี้เป็น การใช้กฎหมายก็เป็นมาตรการเล็กๆในหลายๆมาตรการครับ
ครับครับ
ค่ะ
อืม
ว่าถ้าคนเป็นโรคนี้โรงพยาบาลก็ต้องแจ้งเตือน
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ก็จะเก็บปิดความลับไม่ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
และเป็นความเงียบไม่ได้
ต้อง
ครับ
นะครับ
รายงาน อืม
เช่นที่โรคผ่านมาโรคซาร์อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ค่ะ
โรคอหิวาพวกเราในอดีตคุ้นชินรุ่นคุณดนัยเป็นรุ่นพี่ผมสักปีหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ถูกฉีดวัคซีนป้องกันอหิวาตกโรคใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
สมัยเราเป็นนักเรียนนะครับ
อืม
อืม
สมัยที่ท่านอยู่ที่โรงเรียนวัดสุทธิเนี่ยนะครับเราก็ฉีดกันนะครับ
อืม
อืม
<laughs> แล้ววันนั้นทำไมไม่ไปรับรางวัล ศิษย์เก่าดีเด่น
เออ ผมไปนะครับแต่ว่าตอนนั้นผมไปงานงานไม่ได้ขึ้นไปตอนบ่ายผมไปอยู่ครับ
เลยครับ โอเคโอเคต่อเข้าคุณหมอครับต่อฮะต่อฮะ <laughs> ต่อฮะ
ก็หนึ่งในมาตรการนั้นคือใช้กฎหมายเพื่อที่จะจำกัดสิทธิเสรีภาพ
สิ่งที่ต้องปฏิบัติค่ะ
ครับ
ของผู้ป่วย
ครับ
และผู้สัมผัสโรค
อืม
หรือผู้ที่สงสัยไว้ก่อน
ครับ
อันนั้นอันนั้นเป็นมาตรการเชิงกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีโทษนะครับมีโทษปรับนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีโทษส่วนใหญ่ก็คือโทษขอความร่วมมือนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นมาตรการทางกฎหมายครับเหมือนกับเราโรคติดต่อในสัตว์หลักห้ากิโลเมตรรอบ
ครับ ครับ
สัตว์เลี้ยงไก่ที่เป็นไข้หวัดนก
ครับ
เราห้ามเคลื่อนย้ายทั้งสิ้น
ครับ
ค่ะ
แล้วเรายังมีฆ่าไก่ทิ้งด้วยอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ค่ะ
สิ่งนี้ก็ใช้อำนาจอำนาจตามกฎหมายครับ
ครับ ครับ
อืม
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่ามีโรคกาฬโรคซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดโรคที่ระบาด
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ภาคเหนือแห่งหนึ่งนะครับสมัยนั้นบ้านเรือนก็เป็นกระต๊อบเป็นหลังคาจากชั้นเดียว ทางราชการต้องการฆ่าหนู
อืม
ก็ไปขีดวงแล้วก็เผาบ้านชาวบ้านทิ้งไปยี่สิบหลัง
โอ้ครับ
แล้วก็ชดเชยเงินให้ก
ครับ
็ฆ่าหนูที่เป็นรังโรค
ครับ
อืม
ไอ้อย่างนี้ก็เป็นมาตรการในอดีตที่เล่ามานะครับ
อืม อืมอืมจะเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ครั้งนี้ก็ส่วนใหญ่ก็คือ
ครับ
เราก็จะประกาศบางเรื่องบางราวนะครับเมื่อวานนี้และวันก่อนในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
เราก็พยายามขอความร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชน
ครับ
คลินิกในกรุงเทพมี สี่พัน กว่าแห่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับเราก็ส่งเอกสาร ส่งเว็บทางกรมควบคุมโรคติดต่อ
ครับ
นะครับมีเอกสารคำแนะนำสำหรับแพทย์สำหรับพยาบาล
ครับ ครับ
บุคลากรทางสาธารณสุข
ครับ
คำแนะนำสำหรับชาวบ้าน
ครับ
คำแนะนำสถานผู้ประกอบการใหญ่ๆ
อืม
อันนี้เราก็พยายามที่จะให้มีความรู้ความเข้าใจและปฏิบัติให้ถูกและประสานการปฏิบัติจากหน่วยงานทั้งหลายนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการคร่าวๆนะครับเช่น
ครับ โอเค
อืม
มาตรการ การเฝ้าระวังติดตามข่าวสารมาตรการวินิจฉัยการทำห้องปฏิบัติการซึ่งเราตรวจได้ตั้งแต่ปีห้าสิบห้าแล้วนะครับ
อืม
เราใช้เวลาเพียงห้าถึงแปดชั่วโมงเราก็รู้ผลนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลในโรงพยาบาลไม่ให้เป็นหลัง
ครับ ครับ
ไม่ให้เป็นที่แพร่โรคอันนี้ก็เป็นมาตรการทั่วๆไปนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็การสื่อสารความเสี่ยงทั้งหลายนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้คำถามถามว่า คนเกาหลีมาเมืองไทยที่บอกว่าปีละเฉลี่ยประมาณแสนสี่แสนห้านะครับ
อ๋อคนเกาหลี
ทั้งปี
มาเที่ยวประเทศไทยสี่แสนห้าทั้งปีนะ
มาทั้งธุระแล้วก็มาทั้งหลายเนี่ยปีหนึ่งประมาณแสนห้าข้อมูลจากตมไทยนะครับ
โอเค อือหืออือหือครับ
แล้วมีสายการบินโดยตรงไปที่ภูเก็ตดอนเมืองสุวรรณภูมิและเชียงใหม่
ครับ ครับ
อืม
นะครับ
อืม
วันนี้เขาจัดงานการแสดงสินค้าของบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งของโลกนะครับ
ครับ
มีอยู่มีคนมาร่วมกันเกือบ สองหมื่น คนนะครับ
ครับครับ
อืม
มีชาวเกาหลีประมาณ สามพัน ปลายๆขณะนี้ผู้จัดงานกระทรวงสาธารณสุขได้ประสานแล้วครับ
ครับ ครับ ครับ
มีมาตรการใหญ่ๆทั้งหลายอย่างนี้นะครับ
อืมครับ
ปกติผู้จัดงานที่เมืองทองหรือที่คนเยอะๆก็จะมีหน่วยแพทย์
ครับ
เขาจะจ้างหน่วยแพทย์ของภาคเอกชนไปให้การดูแล
ครับ
แต่วันนี้ปกติก็ทำอย่างนั้นนะครับ
ครับครับ
แต่แพทย์กระทรวงสาธารณสุขส่งหน่วยแพทย์เข้าไปอยู่ในพื้นที่ประสานกับหน่วยแพทย์และพยาบาลของเขา
อืม ครับ
เพื่อที่จะติดตั้ง thermal scan เพื่อจะดูว่า ใครมีไข้
Thermal scan ครับอืม
ค่ะวัดไข้ใช่ไหมคะ
เรื่อง thermal scan นี่การเครื่องตรวจจับความร้อนในร่างกายเมื่อเดินผ่านโดยไม่ต้องตรวจทีละหนึ่งคน
ค่ะ
แต่ตรวจจับได้ว่าคนที่มีไข้นะครับ
อืม
คนที่ไม่มีไข้อยู่ในระยะฟักตัว
ครับ
ก็ยังตรวจไม่ได้นะครับ
ครับครับ
อืม
และให้คำแนะนำ
อืม
ให้คำปรึกษา
ครับ
แล้วก็ขอร้องโดยสมัครใจบังคับยังไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ว่าให้ให้ให้ไอจามและให้ล้างมือให้ใส่
ครับ
ใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ
ครับ
ในคนที่คิดว่าตัวเองมีไข้หรือไอจาม
ค่ะ
อันนี้เป็นคำขอร้องและคำแนะนำนะครับ
เป็นคำแนะนำด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
อืม
ครับโอเค
แล้วถ้า คนใดมีไข้มาหาหน่วยแพทย์หน่วยแพทย์ก็จะตรวจ
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ซักประวัติถ้ามีความเสี่ยง
ครับ ครับ
เราก็จะส่งไปในบางที่บางทาง
อือฮึ
ที่เราได้เตรียมมาตรการเอาไว้มีหลายโรงพยาบาล
อือฮึ ครับ ครับ
ที่เราเตรียมมาตรการเอาไว้ฮะเพราะว่ามีไข้แล้วสงสัย
ครับ ครับ
ค่ะ
คนมาจากเกาหลีคนมาจากตะวันออกกลางมีไข้
อือฮึ อือฮึ ครับ
ไม่ได้เขาเป็นโรคนี้นะครับ
ครับครับ
ส่วนใหญ่ไม่เป็นนะครับที่ผมเรียนนะครับ
โอเคโอเคโอเค
ค่ะ
คนไทยที่ไปกลับมาหกสิบคนต่อปี
ครับครับอืมยังไม่เจอยังไม่เจอ
ที่ที่ที่
ยังตรวจ
ยังไม่เจอ
ฮัทเราก็ยังไม่เคยเจอ
ไม่เจอเลย
ยังไม่เจอยังไม่
ค่ะ
ครับ
เจอก็ดี
ถือว่าโชค
แต่เราก็ไม่
ฮะฟัง
ดี
ประมาท
ครับครับ
เราต้องคิดว่ามันมีโอกาสมาเมืองไทยสูง
โอเค
เราจึงต้องระวังเต็มที่ครับ
ครับโอเค อ๋อฟังดูอย่างนี้สบายใจฮะคุณหมอฮะ
มีมาตรการรับมือ
โอ้ยอดเยี่ยมขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับผม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณ
คร
คุณดนัยคัรับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอสุรเชษฐ์สถิตนิรมัยนะคะ รักษาการปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ